很好的结果。环球也一直很期待和乐文合作。易总也许可以环球。
如果将文化重新合，难免会水土不服。
中西文化碰撞，说不定能够产生更奇妙的效果。
能力，对我们的文化有着绝对的自信。
กรอบมาก
成功的合作。
너와 나 지금이대로 Baby touch me 널 느낄 수 있어 찰나 같은 순간 그 안에서 더 커져가는 이 느낌은 Baby oh 모두 전해줘 너에게.
1 hour later.
เดี๋ยวเรามาแกะชิ้นแรกกันก่อนนะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นกล่องซีดี เป็นแบบนี้ก็คือเป็นแพ็คละ10 ชิ้น ไว้จะมาลงรูปให้ดูใน IG ตอนทำเสร็จแล้วหรือไม่ก็จะทำคลิป vlog วันที่เราทำ giveaway ต่อมาอันนี้ก็เป็น giveaway วันเกิดโดยองเหมือนกัน ซึ่งอันนี้นะคะเป็นอันที่เราจะต้องลงมือทำเอง ก็คือการสกรีนกระเป๋านั่นเอง อันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์นะทุกคนที่เราจะทำแจกวันเกิดโดยองเหมือนกัน คือเราอะตั้งใจจะสกรีนแต่ว่าเรามาหอใช่ปะแล้วเราก็คือลืมเอาเครื่องปริ้นมา เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรากลับไปบ้านแล้วเราค่อยทำอันนี้ อันนี้อาจจะเป็นอันท้ายสุดที่แบบเสร็จ ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์แบบนี้เลย นี่ ประมาณนี้ แล้วก็เราจะสกรีนบริเวณนี้ เราคิดว่ามันต้องน่ารักแน่ๆทุกคน เราสั่งมา2สีก็คือสีชมพูกับสีม่วง น่ารักมาก นี่
You know I can paint the world, sitting there in black and gold. You the perfect chemical, I gotta test, I gotta know. You know I'm no criminal, but I could take your heart and go. You the perfect chemical, I gotta test, I gotta. Just let me, just let me, just let me, just let me.
ก็คือตอนนี้เป็นเวลาแบบ2โมงแล้ว เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน วันนี้เราทำแค่แบบว่าหลังจากกินมื้อเช้าเสร็จใช่ป่ะ เราก็นั่งตัดคลิป คลิปก็คือคลิปนี้แหละ แต่ว่าเราตัดพวกแบบ footage ก่อนหน้านี้ใช่ไหม แล้วขนส่งก็โทรมาบอกว่าจะมาส่งพัสดุประมาณเที่ยงกว่าๆ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะออกไปส่งของใช่ไหม แต่คือตอนนี้2โมงแล้วเขายังไม่มาเลยอะ ถ้าเกิดเขามาช้ากว่านี้เราก็จะขี้เกียจออกไปส่งของ <laughs> เพราะว่าเราแพ็คการ์ดจองอูไว้นี่ อันนี้ก็คือคลิปที่เราตัดอยู่นะทุกคน ซึ่งตัดตั้งนาน แบบคือเรารู้สึกว่าเราถ่ายเยอะมาก แต่พอตัดมา มันเหลือแค่4นาทีไม่ถึง5นาทีอะทุกคน
Tired of the way that you feel. Is it real? Tired of the way that you
วันนี้มีพัสดุ2กล่อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไร อันแรกเป็นชุดตรวจ ATK ทุกคน ซึ่งอันเนี้ยเรากดมาจาก Shopee คือมันต้องใช้เพราะว่าเวลาเข้ามออ่ะ คืออาจารย์เขาจะต้องให้แบบส่งผลตรวจก่อนเข้ามออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราก็เลยไปกดสั่งมาประมาณ10อัน แต่ว่าแบ่งกับเพื่อนคนละ5อัน อันนี้เป็นชิ้นที่2 ซึ่งแบบออกมาแบบว่าแน่นหนามาก คือเราคิดว่ามันจะเป็นอันเล็กๆทุกคน แต่ความจริงก็คือใหญ่เวอร์ oh my god คือนึกว่าแบบ คือนึกว่า คือเราเคยใช้อันเล็กกว่านี้ใช่ปะ แล้ว เราไม่ได้เอามา แล้วคือน้องเราก็เลยเอาไปใช้อะไรอย่างนี้ แล้วเราก็เลยสั่งมาใหม่ ซึ่ง มันใหญ่มาก แต่ว่าวัสดุมันก็แบบว่าดูกองแกงนิดนึง เดี๋ยวเรามาลองตรวจกัน
좋은 차 많은 돈 없을 수 있어. 하지만 난 널 아낄 수 있고 또 소중히 다룰 수 있어. 그리고 너가 원하면 우주선을 타 밤하늘 건너 별을 따 너의 손에 쥐어줄 수 있어. Yeah. 맘에는 뭐든지 뭐 어때? 비 오는 날 커피 okay. 신선계 앞구 okay. 아침에 no makeup.
It's okay, it's okay.
I be getting it ready to fuse. Sitting on top of the world, just you. Missing the puzzle, I swear it's you. You.
You know I can paint the world, sitting there in black and gold. You the perfect chemical, I gotta test, I gotta know. You know I'm a criminal, but I could take your heart and go. You the perfect chemical, I gotta test, I gotta, just let me. Just let me. Just let me. Just let me. If you let me be the color,
너가 원하는 색깔별로 하늘도 바다도 산도 함께 칠할 수 있어.
If you let me be the color,
우리의 많은 다른 점도 선으로 이어갈 수 있어. Take one.
If you knew of this, ain't the world could roll with this, let me go. To do with this, chemical. You knew of this. If you knew of this, ain't the world could roll with this, let me go. To do with this, chemical.
I gotta test, I gotta,
Just let me. Just let me. Just let me. Just let me.
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอผลกันว่า จะเป็นยังไง อันนี้ก็คือผลตรวจของเรา นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำร้อน ปีนี้เรามี planner ทั้งหมด2เล่มก็คือ ใน เป็นสมุดอันหนึ่งเล่มใช่ไหมคะแล้วก็มีเขียนเป็นแบบดิจิตอลด้วย1อันก็คือใน iPad เพราะว่าบางทีอะถ้าเราไปข้างนอกอย่างเงี้ยแล้วเราแบบไม่ได้พกเล่มๆไปอะแล้วเราลืมว่าแบบเฮ้ยวันนี้เรามีส่งงานหรือว่ามีอะไรหรือเปล่าเราจะได้เปิด ใน iPad ดูได้เลย ซึ่งใน iPad อะเราจะเน้นเขียนเฉพาะเรื่องเรียน แต่ว่าถ้าเป็นในสมุดเราก็จะเขียนทั่วๆไปเช่นว่าต้องไปไหนบ้างวันนี้วันนี้วันนี้ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะเขียนแบบว่ามีคุยงานเรื่องโปรเจกต์กับเพื่อนหรือว่ามีเรียนอะไรเงี้ยก็เขียนไป อย่างแบบสมมุติ พรุ่งนี้เราก็มีเรียนธรรมดาเดี๋ยวเราก็จะเขียนก่อน คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เราแบบว่าเพิ่งเปิดเทอมแรกๆ มันก็เลยยังจะดูไม่ค่อยมีงาน แต่ว่าจริงๆอ่ะก็คือมีโปรเจกต์ที่สั่งแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มทำก็คือเดี๋ยววันนี้ต้องคุยใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวต้อง consult กับอาจารย์วันเสาร์
Wearing a smile on your face, but I know you've been through hell. I can see in your eyes, I can tell. So I guess it's not my business, but I just can't leave it alone. For what it's worth, I could be honest and show you what I've always known. I'm just saying that if you decide to lay down your heart and put it all on the line, I won't let it shatter. It's safe in my hands. I won't let you go through that heartbreak again. I'm just saying. I'm just saying.